คุณหมอชลน่านจ่อว่าจะทำข้อเสนอยื่นกกต.ให้ทบทวนแก้กฎเหล็ก และมั่นใจว่าจะเสร็จทันสมัยการประชุมหน้าแน่นอน นะครับมาต่อกันที่ทางพรรคเพื่อไทยครับคุณหมอชลน่านบอกว่ากฎเหล็กที่กกต.บอกมาเนี่ยมันอาจจะมีบางประการที่ไม่เข้ากับสถานการณ์ในเวลานี้เพราะต้องช่วยเหลือชาวบ้านจะลงพื้นที่เฉยๆมือเปล่าจะลงพื้นที่เฉยๆแล้วมันแหม มันใจไม่ใหญ่เนี่ยมันก็ไม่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 ค่อยไม่ค่อยเข้ากับสถานการณ์ที่มัน โอ้ประสบอุทกภัยในเวลานี้ก็จ่อว่าจะทำข้อเสนอยื่นกกต.ให้ทบทวนแก้กฎเหล็กและมั่นใจว่าจะเสร็จทันสมัยการประชุมหน้าแน่นอน นะครับ ดูครับบรรยากาศคุณหมอชลน่านศรีแก้ววันนี้และทางพรรคเพื่อไทยก็แถลงคู่ขนานกันด้วยนะหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่คุณหมอชลน่านพูด สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่สี่ตุลาคมพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการเตรียมร่างแก้ไขเพิ่มเติมว่าด้วยการเลือกตั้งสสหมวดว่าด้วยค่าใช้จ่ายขณะนี้พรรคได้ร่างเอาไว้แล้วหรือไม่และจะสามารถจะทำให้ได้ทันสมัยประชุมหน้าหรือไม่ คุณหมอชลน่านบอกว่าร่างพระราชบัญญัติพรบว่าด้วยการเลือกตั้ง ที่ออกมาตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ <coughs> มีบทบัญญัติที่เขียนแตกต่างไว้จากกฎหมายเดิมที่เราใช้บังคับอยู่ครับ ที่ว่าด้วยเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยการเลือกตั้ง และโหมดว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งเขากำหนดหนึ่งร้อยแปดสิบวันขึ้นตามกฎหมายเดิม นะเราใช้แค่เก้าสิบวันซึ่งหากครบอายุสภาระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันจนไปถึงวันเลือกตั้งให้ถือเป็นวันที่ต้องนับเป็นค่าใช้จ่ายการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายใดๆก็ตาม และโหมดว่าด้วยการหาเสียงก็รับรองไว้ด้วยว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันถือเป็นการหาเสียงและมีข้อห้ามในการหาเสียงซึ่งหากเกิดภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ยอย่างเช่นอุทกภัยมีภัยพิบัติก็จะมีปัญหามากในการดูแลช่วยเหลือประชาชน โดยเจตนารมณ์ที่กำหนดอย่างเช่น เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้สมัครของพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคใหญ่พรรคเล็กไม่ใช่พรรคใหญ่เอาเปรียบพรรคเล็กซึ่งการออกระเบียบเช่นนี้กลับเป็นผลกระทบกับประชาชนนะครับ และยังบอกต่อว่าด้วยข้อจำกัดเช่นนี้ทางพรรคเพื่อไทยได้ประชุมร่วมกันและก็มีมติว่าเราจะทำข้อเสนอไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งว่าให้เขาทบทวนและพิจารณาว่ามีช่องทางกฎหมายใดที่สามารถกำหนดเป็นระเบียบได้ไหมเพราะระเบียบสามารถตามกฎหมายแต่เท่าที่ตนดูก็เห็นว่ามีช่องกฎหมายที่สามารถออกเป็นระเบียบ และสามารถเว้นไว้ได้อย่างเช่น ข้อห้ามตามมาตรา เจ็ดสิบสาม ซึ่งเป็นข้อห้ามในการหาเสียงที่ระบุไว้ชัด นะการได้มาซึ่งคะแนนคือการจูงใจให้ลงคะแนนถ้ายัง ไม่มีเบอร์ และผู้สมัครจะจูงใจให้ลงคะแนนให้กับใคร เมื่อคุณไปสมัครก็จะครบองค์ประกอบเป็นการเขียนกฎหมายล่วงหน้าซึ่งไม่ควรทำ นะครับเราก็ดูว่ามาตรานี้สามารถเขียนระเบียบออกมารองรับได้อย่างเช่นก่อนที่มีพระราชกฤษฎีกาสามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้ในกรณีที่มีความจำเป็นและสามารถกำหนดวงเงินไว้ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ซึ่งเราจะเข้าไปแก้ปัญหา นะการยกร่างไม่เป็นประเด็นทำทันแน่นอนหากเราช่วยกันจริงๆนะครับซึ่งเมื่อเปิดสภาเราจะยื่นแน่ก็ยังมีเวลาอยู่หกเดือนหากไม่ยุบสภาเสียก่อนอย่างไรก็ตามสำหรับตัวระเบียบที่มีปัญหาต้องมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งมาวินิจฉัยเช่นศาลปกครอง มาดูว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรและนอกจากนั้นนะครับ ยังมีการแถลงข่าวถึงกรณีน้ำท่วมขังในกรุงเทพมหานครที่พรรคเพื่อเพื่อไทยเนี่ย เฝ้าติดตามดูอยู่ด้วย นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อเนื่องกันไปเลยนะครับนะเป็นเรื่องของเพื่อไทยเดียวกันต่อกันได้เลยนะครับ นางสาวธีรรัตน์บอกว่าน้ำท่วมขังในสิบจุดกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยโดยสส แล้วก็สก คณะทำงานก็ได้ทำหน้าที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยทีมงานของเพื่อไทยเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบระดับน้ำในคลองสายหลักก็พบว่าคลองหลายแห่งยังสามารถใช้ระบายน้ำได้อีกซึ่งตนในฐานะสสกทมอยากให้รัฐบาลปรับเปลี่ยนกฎเหล็กครับให้กกตสสได้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนควรจัดสรรงบกลางเพื่อใช้ในการบริหารจัดการน้ำทั้งประเทศรวมถึงกทมที่มีประสิทธิภาพและไม่ควรใช้งบกลางนะไปไว้ในการจัดสรรอำนาจของตัวเองพร้อมขอให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัดสรรเครื่องสูบน้ำ แรงดันสูงนะครับระยะไกล เพื่อเตรียมทอนน้ำไปยังคลองสายหลักสำหรับฝนที่กำลังจะมาอีกและขอให้ทุกภาคส่วนกทมเข้ามาช่วยแก้ปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับและยังบอกว่าขอให้รัฐบาลเนี่ยปรับปรุงระบบเตือนภัยที่มีความรวดเร็วและก็แม่นยำขอให้ใช้เหตุการณ์เมื่อวานคือสามตุลาคมเนี่ยที่เกิดขึ้นเพราะประชาชนไม่ทันรู้ตัวว่าฝนตกมาเมื่อไหร่และที่ไหนปริมาณมากน้อยเท่าไหร่จนเกิดเป็นความเดือดร้อนครับแล้วก็โอ้โหตกนี่แถวเมืองทองธานีนี่ครึ่งคันรถเลยนะครับ เพราะงั้นรถพังเกิดความเสียหายเกิดความเดือดร้อนตามมาอีกมากนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ทิ้งท้ายว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยตื่นตัวช้าไปหรือเปล่า นายแพทย์ชลน่านก็กล่าวเสริมนะครับบอกว่าหลังจากที่ได้รับ โอกาสจากศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันที่สิบ สามสิบกันยายนก็เพิ่งมาทำหน้าที่ในวันจันทร์แล้ววันนี้ก็เพิ่งจะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมน้ำท่วมเข้าใจว่าช้าเป็นปกติวิสัยในการบริหารภาวะวิกฤตของพลเอกประยุทธ์เป็นแบบนี้มาโดยตลอดฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรคาดการณ์ว่าจะเร็วมากกว่านี้เรื่องอื่นท่านเร็วกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์กับประชาชนแต่การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยต้องไปไหว้ศาลเสียก่อนนะครับต้องไปไหว้พระพรหมก่อนจึงจะเริ่มแก้ปัญหาได้สังเกตและเป็นอย่างนี้ทุกทีนะครับชัดเจนว่านี่คือวิธีการทำงานของผู้นำประเทศที่เราเรียกว่านายกรัฐมนตรีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยฝากเอาไว้นะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์